สวัสดีค่ะ ครัวบ้านนาอาหารอร่อยนะคะ สำหรับวันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูขนมทานเล่นค่ะ วันนี้เป็นเมนูขนมไทยโบราณที่หาทานได้ยากนะคะ ขนมฝักบัวใบเตย สูตรแป้งเหนียวนุ่มหอมหวานมันอร่อยลงตัวสุดๆเลยค่ะ สูตรนี้สามารถนำไปทำขายได้จริงเลยนะคะ เพราะว่าอร่อยมากๆค่ะ พร้อมเคล็ดลับในการทอด ทอดยังไงให้แป้งของเราฟูแบบนี้นะคะ ฟูแล้วก็หน้าสวยมากๆเลยค่ะ ไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำกันเลยนะคะ ค่ะส่วนผสมของเราก็จะมีเกลือป่น มีกะทิ น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลทรายขาว กล้วยหอมบดละเอียด แป้งข้าวเหนียว แป้งสาลี แป้งข้าวเจ้า น้ำใบเตยสูตรเข้มข้น วิธีการทำน้ำใบเตย นำใบเตย ยี่สิบ ใบ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ นำไปใส่โถปั่น จากนั้นใส่น้ำเปล่าลงไป นำไปปั่นให้ละเอียด ปั่นได้ที่เสร็จแล้วนำมากรองด้วยผ้าขาวบาง เราก็จะได้น้ำใบเตยสูตรเข้มข้นแบบง่ายๆนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมในส่วนของแป้งค่ะ ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไป แป้งสาลีอเนกประสงค์ แป้งข้าวเหนียว น้ำตาลทรายขาว เกลือป่น คลุกเคล้าของแห้งให้เข้ากันดีนะคะ ถ้าใครชอบหวานกว่านี้สามารถเติมน้ำตาลได้อีกสิบกรัมนะคะ ค่ะของแห้งเข้ากันดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปค่ะ เนื่องจากน้ำตาลมะพร้าวนะคะ เขาจะเป็นก้อนค่ะ เราต้องบี้ให้แตก แล้วก็ผสมให้เข้ากันดีค่ะ ใส่กล้วยหอมบดละเอียดลงไปค่ะ การใส่กล้วยหอมจะทำให้ขนมฝักบัวของเรามีความฟูขึ้นนะคะ เคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ทยอยใส่น้ำใบเตยลงไป สลับกับการนวดแป้งนะคะ การนวดแป้งก็เป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ เราต้องนวดให้ได้ที่ แล้วก็นวดนานๆนะคะ เวลาเรานำไปทอดนะคะ ขนมฝักบัวของเราจะได้มีความฟูค่ะ นวดไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ แล้วก็นวดแป้งได้ที่แล้วนะคะ แป้งก็จะเป็นลักษณะเหลวๆแบบนี้ค่ะ ใช้เวลานวดนานนิดนึงค่ะ จากนั้นก็จะใส่น้ำใบเตยส่วนที่เหลือลงไปให้หมดค่ะ นวดต่อให้เข้ากันดีค่ะค่ะแป้งของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ แป้งก็จะเป็นเหลวๆ เหนียวๆ ข้นๆ ประมาณนี้ค่ะ เหมือนนมข้นเลยนะคะ ได้ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้แรปมาปิดไว้นะคะ ทำการพักแป้ง สองชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปนะคะแป้งก็พักครบเวลาแล้วนะคะ สองชั่วโมงค่ะต่อไปก็จะใส่กะทิลงไปครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ ใช้ตะกร้อคนดูค่ะ ถ้าแป้งเหลวไปเราจะไม่เติมกะทิลงไปอีกนะคะ ถ้าแป้งยังข้นอยู่ เดี๋ยวเราจะเติมกะทิส่วนที่เหลือลงไปให้หมดค่ะค่ะ พอเราคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใช้ตะกร้อตีแป้งแรงๆเลยนะคะ ใช้เวลาตีอยู่ที่ สาม นาทีค่ะ เพื่อให้แป้งเกิดฟองอากาศขึ้นมานะคะ ตีเสร็จแล้วก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ฟองอากาศเล็กๆแบบนี้ค่ะ ได้ที่แล้วต่อไปเราก็จะมาเตรียมทอดกันค่ะตั้งกระทะข้นลึกใส่น้ำมันปาล์มลงไป น้ำมันไม่ต้องใช้เยอะนะคะ ใช้ไฟอ่อนในการทอด พอน้ำมันเริ่มร้อนเราจะตักแป้งใส่หนึ่งกระบวย เวลาขนมของเราสุกเขาจะสุกจากขอบไปหาตรงกลางนะคะ พอเกือบถึงตรงกลางเราก็จะใช้ตะเกียบจิ้มลงไป วิทน้ำมันใส่ค่ะ เพื่อให้ตรงกลางสุก และก็จะทำให้หน้าขนมของเราฟูสวยค่ะ จากนั้นก็ทอดต่อสักประมาณ สิบถึงสิบห้า วินาทีนะคะ หรือเหลืองตามที่เราต้องการค่ะ พอได้ที่ตามที่เราต้องการเราก็ ตักออกนะคะ พักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน อีกรอบนะคะ ก่อนตักแป้งนะคะ เราก็ต้องคนแป้งด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้แป้งนอนก้นค่ะ เสร็จแล้วก็ตักออกมาหนึ่งกระบวย เทใส่หม้อเลยนะคะ ฟูสวยมากๆเลยนะคะ จากนั้นก็ใช้ตะเกียบจิ้มลงไปค่ะ วิดน้ำมันใส่นะคะ เพื่อให้ตรงกลางสุก และก็จะทำให้หน้าขนมของเราฟูสวยค่ะ ทอดต่อประมาณ สิบถึงสิบห้า วินาทีนะคะ หรือเอาเหลืองตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ พอได้ที่เราก็ยกออกพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ ขนมฝักบัวใบเตยสูตรแป้งเหนียวนุ่ม หอม หวาน มัน อร่อยลงตัวสุดๆเลยค่ะ เวลาทานเข้าไปนะคะ ก็จะได้กลิ่นหอมของใบเตย แป้งเหนียวนุ่มค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ สูตรนี้สามารถทำขายได้จริงนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยจ้า สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ